เพราะฉะนั้นมันจะมีความเชื่อมโยงในลูปประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะสองข้อคือข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะในกระบวนการว่าเราจะหาโจทย์วิจัยหรือหัวข้อวิจัยแล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีสี่ความเชื่อมโยงก็คือว่าอันที่หนึ่งเราหาหัวข้อหรือประเด็นการวิจัยให้เจอแล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการตั้งคำถามหรือปัญหาในการวิจัยนะคะแล้วก็เอาปัญหาเหล่านั้นไปกำหนดเป็นวัตถุประสงค์ของการวิจัยแล้วก็ประโยชน์หรือผลที่คาดว่าจะได้รับการวิจัยนะคะถ้าวันนี้ตอนช่วงชั่วโมงครึ่งเนี้ยนะคะเราได้เราได้โจทย์เราได้ประเด็นวิจัยปัญหาวิจัยวัตถุประสงค์แล้วก็ประโยชน์เนี่ยเราเอาไปทำอะไรต่อไปได้อีกเยอะเลยค่ะ นะคะก็ไปคิดเครื่องมือไปคิดวิธีการไปหาประชากรแล้วก็กลุ่มตัวอย่างอะไรได้ได้ต่อจากนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของแหล่งประเด็นที่เราจะได้โจทย์วิจัยเนี่ยของพวกเราเองมาจากไหนบ้างคะมีบางคนก็คืออยากรู้อยากเห็นการสังเกตบางคนก็ไปเข้าประชุมทางวิชาการไปฟังคนอื่นเข้ามาแล้วอุ้ยเกิดปิ๊งประเด็นนี้ขึ้นมาหรือว่าจากการหารือการคุยกันกับเพื่อนหรือว่าจากการทำงานนะคะถ้าไม่ได้คิดว่าข้าพเจ้าอยากจะทำวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ก็อาจจะมีการไปอ่านเอกสารทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องในเรื่องที่เราสนใจนะคะดูว่าหาคำถามในการวิจัยเวลาอ่านงานวิจัยเนี่ยค่ะลองดูเลยว่างานวิจัยชิ้นนี้มีคำถามว่าอะไรนะคะมีโจทย์ของการวิจัยคืออะไรแล้วก็เขาได้ผลว่ายังไงนะมีคำถามที่เขายังไม่ตอบไหมคำถามที่เขายังไม่ตอบหรือคำถามที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะมันเป็นตัวที่จะเป็นประเด็นวิจัยหรือว่าคำถามในการวิจัยของเราต่อไปนะคะ การเลือกคำถามในงานวิจัยมีอะไรบ้างก็คือว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมีความสำคัญนะคะเป็นความรู้ใหม่บอกว่าไม่ขัดต่อกฎหมายศีลธรรมจรรยาบรรณของการวิจัยอันนี้เราต้องไปอ่านดูนะคะว่าจรรยาบรรณของการวิจัยเนี่ยคืออะไรการที่ไม่ขัดต่อกฎหมายศีลธรรมของการในการวิจัยเนี่ยมันก็จะเป็นตั้งแต่เรื่องของ การ ตั้งแต่วิธีการตั้งแต่การเลือกกลุ่มตัวอย่างตั้งแต่การเลือกหัวข้อนะคะมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกันบางทีบางแห่งเนี่ยค่ะในเรื่องของการวิจัยในมนุษย์เนี่ยของทางด้านการแพทย์พยาบาลเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมีในเรื่องของการจรรยาบรรณในเรื่องของการดูแลตรงนี้เราบริการในห้องสมุดนะคะแล้วถามว่าตรงนี้เกี่ยวข้องไหมก็เกี่ยวด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะ ถ้าเราสนใจที่จะดูในเรื่องของเด็กหรือบางทีเนี่ยค่ะถ้าเราการวิจัยแบบที่เราการเราไปแอบสังเกตการนะคะโดยที่ไม่บอกให้กับทางผู้ให้บริการทราบคือจะมีการวิจัยบางบางอย่างเนี่ยนะคะแอบสังเกต การทำงานของบุคลากรโดยที่ไม่ให้เจ้าตัวทราบดูพฤติกรรม หลายหลายหลายอย่างเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ยนะคะทำไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ได้มีการแจ้งให้ผู้บริหารหรือใครเนี่ยได้ทราบล่วงหน้าบางคนเอาผลออกมาเลยบรรณารักษ์ใช้เวลาในการแชทอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นจำนวนเท่าไหร่ในหนึ่งวันเนี่ยนะคะออกมาโดยที่ไม่ได้บอกเขาแล้วก็ไม่รู้เลยเจ้าตัวไม่รู้ว่าในการแชทหรือว่าในการใช้สื่อออนไลน์อะไรของเขาเนี่ยเขาทำไปเพื่อที่จะให้บริการนะคะแต่ว่าดูพฤติกรรมในการใช้หรือว่าในการบรรณารักษ์ที่นั่งอยู่ที่หน้าจ่ายรับเนี่ยนะคะตรงที่การบริการตอบคำถามเนี่ย ไม่มีการสบตาหรือว่าดูผู้ใช้เลยนั่งก้มหน้าอยู่กับตัวเอกสารที่ในมืออยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นผลที่ทำให้ผู้ใช้ไม่เข้ามาใช้บริการสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะมีการวิจัยแต่ว่า ในวงการวิชาชีพอันนี้ไม่ยอมรับการวิจัยวิธีการแบบนี้เนื่องจากว่าไม่มีการแจ้งหรือการบอกให้ทราบล่วงหน้าในเรื่องของการทำงานด้วยมันเป็นการละเมิดสิทธิ ส่วนบุคคลบางอย่างนะคะ อันนี้นะคะหรือเรื่องของการเลือกคำถามเนี่ยค่ะที่บอกว่าต้องชัดเจนหรือตั้งวัตถุประสงค์ได้เนี่ยนะคะก็ได้คุยไปแล้วนิดหนึ่งเมื่อกี้นะคะลองดูตัวอย่างอันนี้นิดนึงค่ะว่าการตั้งคำถามในการวิจัยนะคะ research question เนี่ยบอกว่ามันอาจจะต้องมีมีการตั้งประเด็นขึ้นมาอย่างที่บอกเนี่ยนะคะอย่างประเด็นวิจัยในเรื่องนี้นะคะ ถ้าเราดูแค่นี้ไม่ดูข้างล่างก่อนนะคะประเด็นวิจัยบอกว่ารูปแบบเราสนใจรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หยุดแค่นี้ค่ะเป็นเรื่องของประเด็นวิจัยเพราะนั้นคนที่อ่านคนที่จะให้ทุนอะไรต่างๆของเราเนี่ยค่ะดูแล้วก็เดาว่าสิ่งที่ผู้วิจัยสนใจเป็นเรื่องอะไรนะเป็นเรื่องของการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนหรือว่าการวิเคราะห์รูปแบบการเรียนการสอนคือศึกษาสิ่งที่เขามีอยู่ไปรีวิวว่ามีอะไรบ้างหรืออันนึงเราศึกษาเพื่อที่จะรู้ว่าการพัฒนาถ้าเราเขียนแค่นี้เนี่ยมันจะไม่ชัดนะคะด้วยเหตุนี้เราจึงต้องทำประเด็นของการวิจัยเนี่ยให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนที่จะทำให้มันเคลียร์ขึ้นมากๆเลยค่ะก็คือเป็นเรื่องของคำถามในการวิจัยนะคะการตั้งคำถามในการวิจัยเช่นอันนี้เราบอกว่ารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้นควรมีลักษณะเช่นใดพอควรมีลักษณะเช่นใดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่เราจะศึกษาคือลักษณะของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะเราถามต่อไปว่ามันควรมีองค์ประกอบอะไรบ้างอันนี้หาองค์ประกอบแล้วนะคะแล้วก็ผลการใช้รูปแบบดังกล่าวส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรอ้าวอันนี้มันก็จะมีวิธีการที่จะหาคำตอบเหล่านี้เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะในอันที่หนึ่งควรมีลักษณะเป็นอย่างไรเอ๊ะจะถามใครดีจะหาจากที่ไหนจะดูทฤษฎีไหนดีควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างควรจะมีผู้สอนไหมควรจะมีวิธีการเรียนไหมควรจะมีสื่อไหมอะไรเหล่านี้ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของการตั้งคำถามในการวิจัยขอใช้ตัวอย่างที่ไกล ไม่ไกลมากจากตัวของเรานะคะ นิดหนึ่งให้เห็นว่าการตั้งคำถามในการวิจัยเนี่ย ทำให้เราเข้าใจประเด็นได้ศึกษามากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่แนะนำนักศึกษาที่เริ่มทำวิจัยเนี่ยค่ะ ให้เขาเขียนคำถามมา ให้มากที่สุด บางคนให้เขียนมาเลย สามสิบ คำถาม คำถามที่เขาอยากจะรู้ หนึ่ง ให้เขากำหนดประเด็นวิจัยมาก่อนว่า แล้วก็ให้เขาบอกสิ่งที่เขาอยากจะรู้ในการวิจัยอันนั้นเนี่ยให้มากที่สุด สามสิบ คำถาม บางคนบอกว่าเขียนมาได้แค่ สิบ คำถามก็หมดแล้ว ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ให้คิดว่า สามสิบ เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าคิดไม่ออกแสดงว่าก็มีอยู่แค่นี้แหละที่ข้าพเจ้าอยากจะรู้นะคะ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องรู้ ส่วนที่เหลือเขียนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาอันนั้นมาดูค่ะ เป็นคำถามของการวิจัย มีอะไรอยู่มากมายในคำถามของการวิจัย เดี๋ยวเราลองเขียนดูนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีตั้งแต่ตัวแปรที่เราจะศึกษา บางทีบอกวิธีการศึกษาอะไรต่างๆ อยู่ในคำถามของการวิจัย ด้วยเหตุนี้คำถามของการวิจัยจึงเป็น องค์ประกอบที่สำคัญของการทำวิจัยนะคะ การตั้งคำถามในการวิจัยมีหลายรูปแบบ นะคะ เช่น อะไรคืออะไรเป็นแบบง่ายๆนะคะ การตอบประเด็นคำถามแบบนี้ก็คือเราจะต้องอาศัยการวิจัยเชิงสำรวจ อะไรคือพฤติกรรมการใช้ระบบ แอล เอ็ม เอส ของนักศึกษา เราก็ต้องไปหาและอธิบายพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงนะคะ ใช้เมื่อครูสั่ง ใช้เมื่อจะต้องทำการบ้านเท่านั้น ใช้เมื่อต้องการที่อะไรเงี้ยค่ะ พฤติกรรมการใช้ใช้บ่อยขนาดไหนนะคะ การใช้บ่อยขนาดไหนเนี่ย เวลาคนที่ใช้ระบบนี้รู้เลยว่าพฤติกรรมการใช้เนี่ยเราใช้ transaction log ที่อยู่ในระบบเนี่ยได้ไม่ต้องไปสำรวจนะคะ คือพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยเราเช็คจากระบบได้ บางอย่างเราไปถามในการที่เราไปถามเขาว่าคุณใช้บ่อยขนาดไหน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ใช้มากที่สุดไปจนถึงน้อยเนี่ยบางคนนะคะ ก็ ก็ เอ่อ ในการที่จะเรตติ้ง การที่จะเรตติ้งความมากน้อยของตัวเองเนี่ยนะคะ บางคนบอกว่างานวิจัยแบบนี้จะเชื่อถือได้ไหม ถ้าให้คนเรท บางคนอาจจะเรทไม่ตรงกันก็ได้มากของคนคนนี้อาจจะต่างกับ ปานกลางของอีกคนหนึ่งก็ได้ คือปานกลางของอีกคนหนึ่งบอกว่าฉันใช้ วันละครั้งเนี่ย บางคนถือว่าปานกลางนะคะ บางคนใช้วันละครั้งถือว่ามากที่สุดของเขาแล้ว แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำยังไงวิธีการที่เราจะเก็บข้อมูลในลักษณะนี้ค่ะ บางคนบอกว่าให้ระบุไปเลยว่าถ้าตรงมากที่สุดให้ถือว่าใช้วันละสองครั้ง คำจำกัดความตรงนี้เอาไว้ ก็คือถ้าวันละสองครั้งเนี่ยก็คือมากที่สุด ถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้เขาติ๊กไปเลยค่ะว่าเขาใช้วันละกี่ครั้งนะคะ เราก็จะได้รู้ข้อมูลตรงนี้ไป บางคนบอกไม่ต้องไปเขียนบอกหรอกว่าความมากความน้อยให้ขึ้นอยู่กับความเห็นหรือทัศนะของเขา เพราะฉะนั้นก็แปลผลตามที่เป็นความเห็นของคนนะคะ อันนี้เป็นวิธีการในเรื่องของการลงลึกไปเรื่องของเครื่องมือละ ซึ่งเราจะคุยกันในโอกาสหลังนะคะ